รุ่นพี่ที่ชมรมวรรณกรรมฟูจิชิโร่ซังนั้น เอ่อ เป็นคนที่เสียงเบาสุดๆเลยล่ะ ช่วงแรกที่เพิ่งเข้าชมรมมา ก็พยายามฟังเสียงของรุ่นพี่อยู่หรอกนะ คือว่าไม่ได้ยินเลยครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ ด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์ทำให้รู้สึกกดดันแปลกๆ สุดท้ายก็เลยไม่ได้ถามต่อ อ่า นั่นสินะครับ เข้าใจแล้วครับ แล้วหนึ่งปีก็ผ่านไปแบบนั้น ผมสื่อสารกับรุ่นพี่ผ่านประโยคที่คลุมเครือ ก็ดีนะครับแบบนั้นน่ะ แต่ว่าความน่าอึดอัดพวกนั้นจะจบลงในวันนี้ล่ะ เครื่องช่วยฟังยังไงล่ะ handmade อะนะ ขอแค่มีเจ้านี่ก็จะสามารถได้ยินเสียงของรุ่นพี่ได้แล้ว รุ่นพี่ครับ วันนี้อากาศดีจังนะครับ
นั่นสินะ
ไดได้ยินแล้ว
ดาริ่ง
เฮ้ เดี๋ยวนะ ดาริ่งที่ว่านั่นมันอะไรนะครับ
พูดเรื่องอะไรนะก็เมื่อหกเดือนที่แล้วฉันสารภาพรักกับนายที่หลังโรงเรียนไม่ใช่เหรอ ฉันชอบที่นายพยายามมาคุยกับคนอย่างฉัน เพราะอย่างนั้นมาคบกันนะ
อ่า ก็ดีนะครับแบบนั้นน่ะ เมื่อตอนนั้นหลอกเหรอ
อย่า อย่าบอกนะว่า นายจะขอเลิกนะ
อ่ะอ่า นั่นก็ไม่เลิกหรอกครับ หลังจากใช้เครื่องช่วยฟัง ผมก็ได้รับแฟนสาวผู้น่ารักมาล่ะครับ